คนเริ่มมาเยอะมากขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูโซนโน้นนะครับ ลูกชิ้น เป็นแตงโม สับปะรดนะ
สำหรับคนที่ ยังนะครับที่จะ
ไปดูโซนนี้นะครับ
สามล้อพ่วงนะขออนุญาตนิดนึงครับขออนุญาต
เขาแจกอะไรกัน
ผมขอเชิญแล้วที่ขยับนิดนึงนะครับสามล้อพ่วงทางนั้นเดี๋ยวเราจะ
อันนี้เป็นส้มตำ
ตรงผมก็โอ้โหตกมาตกมาพ่วงครับขออนุญาตที่เราที่ตีห้าหมดมาแล้วนะครับขอความร่วมมือด้วยขอความร่วมมือด้วยเดี๋ยวที่มา เพราะว่าถ้าจอดไว้เดี๋ยวก็จะแจกของถึงเวลาแล้วเราต้องปล่อยนะครับตรงนี้เราต้องขอความร่วมมือนะครับไม่ใช่เรื่องเยอะนะครับแต่ เราผู้ถือผู้อาศัยขอความร่วมมือด้วย ที่จะมาทำ
มันถือหนูห่างหัวมาก
ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ครับเชิญครับเชิญครับเดินทางมาถึงแล้วยังไงอย่าลืมทำบุญกันนะครับอย่าลืมทำบุญเพราะว่าท่านมารับของแจกอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวท่านจะมีบาปติดตัว
เมียน
ขอความร่วมมือนะครับรถยนต์ที่บริเวณนี้นะครับเสร็จสิ้นภารกิจแล้วช่วยขยับให้เรานิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านโรงเรียนก็ดีวันนี้ท่านผอ.ชาลินีนะครับท่านบอกว่าเราให้บริการสำหรับท่านที่มาร่วมทำบุญกันในงานทอดกฐินณวัด
ไปดูฝั่งนี้แจกอะไรกัน
ของเราแห่งนี้ เรา ถือว่าเรา ร่วมมือกันนะครับร่วมมือให้
เมื่อกี้แจกน้ำมันพืชกับไข่ไปนะครับเมื่อกี้
เพียงให้อาศัยกันนะครับ ของแจกนะครับเราก็
มาดู
เข้าแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อรับของแจกแล้วก็แบ่งปัน
นี่แจกอะไรกัน อ๋อแจกขนม
มีและแบ่งปันด้วยมีและแบ่งปันด้วยนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ยังบริเวณของวัดคลองธรรมแห่งนี้นะครับ
ขอ ขอยุทางให้เทนนี่ไหม อนุญาตนะครับ
เรามาร่วมทำร่วมทำ
มามาดูมาดู
เรามาร่วมทำบุญนะครับวันนี้เราต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้ความร่วมมือทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ
ท่านผอ.นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้านต่างๆนะครับร้านต่างๆที่นำของมาตั้งโรงทานก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับนำของมาตั้งโรงทานหรือจะนำมาเข้าเป่ามาร่วมทอด
คณะท่านผอ.
เป็นหางกฐินกับวัดคลองคำก็ดีนะครับทุกท่านที่มาร่วมกับในงานทอดกฐินวัดคลองคำวันนี้โดยประธานฝ่ายสงฆ์คือท่านพระอธิการวพินหาสาธรรมโมท่านเจ้าวาดวัดคลองดำท่านประธานองค์กฐินท่านอมพรเสือเมืองและท่านประพจน์สุรินทร์พุทธรักษ์และกรรมการอีกหลายท่านนะครับที่มาร่วมกันวันนี้ถือว่าเป็นเจ้าภาพเป็นประธานสายบุญและทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้นั้นเราถือว่าทุกท่านมาร่วมกันกับวัดคลองคำ เมื่อไหร่เราก็ประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงแล้วนะครับจะเช่าค่าไฟก็เพียงไปละสามร้อยบาทนะครับไปละสามร้อยบาทเท่านั้นสามารถจับจองเป็นเจ้าของรถไฟกันได้นะครับที่นาทีข้าวหมดแล้วไม่ถึงห้านาทีตรงนี้เออ
หมดแล้ว
รวดเร็วตามตามนี้หนึ่ง สายมืออยู่ในน้ำเพียงแค่ไม่ถึงห้านาทีครับหมดแล้วตรงนี้หมดแล้วตรงนี้ สำหรับรถที่เสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็ขออนุญาตนะครับส่งของเสร็จแล้วขออนุญาตท่าน
ไปดูเขาแจกอะไรกัน แจกขนม
ขยับให้เรานิดนึงครับตอนนี้เริ่มแน่นแล้วนะครับเริ่มแน่นแล้วเดี๋ยวก็จะไม่มีที่จะขยับแล้วนะครับขออภัยต้องขออภัยนะครับที่ที่ที่ติดติดนะครับต้องขออภัยช่วยขยับให้เราบ้างโดยเฉพาะตรงกลางที่ไปที่
ขนมจีน
อุโบส เราคนนี้สวยแต่ก็สวยทุกวันอยู่แล้วสวัสดีค่ะสวยทุกวันอยู่แล้ว หิวหิวหิวแกงหิวปากก็ไม่ว่าแล้วแต่เช้า เออ หิวหิวแต่ปากก็ไม่ว่าแล้ว แต่ห้าสิบแก้วก็ได้แล้ว ห้าสิบ ห้าสิบ อย่าไปขายด้วยครับขอความร่วมมือนะครับสำหรับท่านที่ถอดยานพาหนะแล้วจอดยานพาหนะแล้วก็ขอขยับมาด้วย อ่า ขอความร่วมมือนะครับรถยนต์ที่ส่งของเสร็จแล้วหรือว่าแจกของเสร็จแล้วขยับให้เราด้วยนะครับรถยนต์ขอ
ไปไม่ได้
ขออนุญาตครับรถยนต์เอ่อ ตัวอะไรนะอีโคพอใบไม้รอเรือ หก สองหนึ่งแปดสอง ปราจีนบุรีเพื่อให้หลับเครื่องครับรถของท่านขวางทางการจราจร รถยนต์ในบริเวณรอบๆบริเวณครับขอความร่วมมือขยับให้เรานิดนะครับขอความร่วมมือต้องขอความจะให้กราบก็ยอมนะครับจะให้กราบก็ยอมนะครับ ต้องขอความร่วมมือขยับให้เราด้วยเพราะว่ามันจะเต็มไปด้วยนะครับต่อไปมันจะเต็มไปด้วยรถแล้วก็ไม่สามารถรถที่จะเข้ามาส่งของก็ไม่สามารถที่จะ ส่งของได้